สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับ Auto Update อีกครั้งครับผม
ครับผมสัปดาห์นี้ฮะผมมีรถยนต์รุ่นใหม่ฮะจากทาง
อ่า
Audi ประเทศไทยนะฮะ
Audi
ใช่ครับเขาเปิดมาแล้วฮะ Audi สระอาวแหวนนะครับ
อ่านะ อ่าเออ
เปิดรถรุ่นใหม่มาสองรุ่นนะครับแต่วันนี้ผมขอเริ่มที่ตัวนี้นะฮะพี่อาร์ตครับ
ครับผม ครับ
Q แปด ฮะ
Q แปด
เขาเรียกว่า Audi Q แปด นะฮะหกสิบ TFSI
อ่าชื่อชื่อเต็ม อืม
e Quattro
อืม
S Drive Black Edition ยาวนิดนึงครับผม
อืมโอ้โห สุดยอดฮะ
แต่ว่าเป็นรุ่นที่ว่าเออ High Performance ของตระกูล Q ที่เป็นซีรีส์ของ
ถูกต้อง
เอส ยู วี นะฮะ
ถูกต้อง
ที่ให้ความสะดวกสบายมากขึ้นแล้วกันนะฮะ
อ่า เขาบอกว่าเจ้า Q แปด คันนี้นะครับมีมีการอัดออปชั่นเข้ามาให้แบบล้นหลามเลยแล้วเป็นรถยนต์ไฮบริด Plug-in Hybrid รุ่นแรกของทาง Audi ด้วยนะครับผม
และที่สำคัญแน่
ที่สำคัญราคาลดลง หนึ่งล้านบาท
โอ้โหแต่ว่าคุณได้ของเพิ่มขึ้นนะฮะผมนับแค่เรื่องของ
เออ ถูกต้อง
performance ในส่วนของความเป็น
อืม
plug-in และ hybrid เนี่ยแค่นั้นก็น่าสนใจแล้วครับผม
ครับ เพราะว่ามันทั้งแรงทั้งประหยัด เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Q แปด คันนี้เป็นอย่างไรใน Auto Update ครับ เรามาอัปเดตรถใหม่ๆกัน เรามาดูกันที่ด้านหน้าของเจ้า Q แปด คันนี้กันนะครับผม เป็นไงฮะคุณกายฮะ ด้านหน้าดู
โอ้โหต้องบอกว่ายังเป็นเรื่องของ
อืม
iconic ของความเป็น Audi นะฮะในปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง แต่ความพิเศษของ
อืม
Q แปด ตัวนี้เนี่ยครับนอกจากมีคำว่า S-Drive ที่เป็นชุดแต่งภายนอกแล้วพี่ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือในส่วนของ
ถูกต้อง มันคือ
Black Edition นะ
ถูกต้องครับผม
เป็นชุดแต่งที่ตกแต่งจาก S-Drive เพิ่มขึ้นมานะฮะในส่วนของคิ้วชุดแต่งต่างๆที่เป็นสีดำที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะแต่จุดเด่นจริงๆของภายนอกเนี่ยของด้านหน้าเนี่ยเขาอยู่ที่ชุดกระจังหน้าใหม่ตรงนี้
อืม อ่า ครับ อืม ใช่ นี่เลยนี่อืม
ใช่ครับผมค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวนะรวมถึงไฟหน้านะฮะที่เป็นแบบ
ถูกต้องฮะ ครับ
เอช ดี Matrix แอล อีดี
Matrix
ฮะตัวนี้นะฮะ
คือเป็นเอกเอกลักษณ์ของทาง Audi เขาเลยนะครับ
ครับผม
นะ แล้วก็ด้วยรูปทรงนะครับของเจ้า Q แปด คันนี้นะ คือด้วยวันนี้ทาง Audi เขาเปิดด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นถูกไหม
ครับ
นะ Q แปด กับ Q เจ็ด ถูกไหมแต่ Q แปด คันนี้มันจะดูสปอร์ตกว่า Q เจ็ด นะครับด้วยรูปทรง
ใช่พูดถูกต้องครับด้วยความที่เขาพยายามจะทำให้เป็น
อ่า
เอส ยู วี ในแบบรูปทรงของคูเป้นะฮะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งจะแตกต่างจาก Q เจ็ด นะฮะที่เป็น
อ่า
เอส ยู วี แนวครอบครัว
ถูกต้อง
ดังนั้นนะ slope ด้านหลังเนี่ยมันจะ slope ดูมีความสปอร์ตมากขึ้นในแบบคูเป้ที่เติมแต่งเข้ามาเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันครับ
slope อ่า ครับผมว่ามันเป็นอย่างไรครับผม มาดูกันที่ด้านข้างต่อเลยนะครับ นี่เลย เด่นๆเลยนะครับ แม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วใหญ่เป้งเลยนะนะล้ออลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมก็ เรียกได้ว่าลวดลายสวยงามทีเดียวแล้วคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะครับหรือว่าดิสเบรกขนาดใหญ่ตรงนี้คาลิปเปอร์เบรกผม ชอบแล้วนะ สีก็ทำมาสวยแล้วนะคุณกายแต่ผมว่ามันมีถ้ามันมีสัญลักษณ์ของ
ใช่นี่
S-Line หรือ Audi อยู่สักหน่อย มันจะสวยกว่านี้นะ ผมว่าอ่า
ใช่ นี่ก็คืออีกจุดฮะที่เพิ่มเติมนะของ Q แปด
ครับผม
ในปีนี้นะฮะ
ครับผม
อย่างที่พี่อาร์ตบอก
อืม
ถ้าเถิบมาตามนี้นะฮะ ก็จะโดดเด่นในสไตล์
อืม
เอส ยู วี ด้วยนี่เห็นไหม
นี่
คิ้วขอบต่างๆ มันก็จะมี
ตัวเนี้ย
ตัวนี้เข้ามาสีดำ
ตัวนี้คือ Black Edition แล้วนะเพื่อนๆ
ตรงนี้
ตัวนี้คือ Black Edition แล้วนะ ถ้าถ้ามันเป็นรถสีอื่น
ครับ
คันนี้ด้วยความที่คันนี้มันเป็นสีดำ มันเลยดูดุดันนะครับผม แต่ถ้ามันเป็นสีอื่น ในในลายของ Black Edition เนี่ย ก็จะเป็นสีดำอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
นี่ S line
นี่ อันนี้คือชุดแต่งของ S-Line เขานะครับผมนะ
อืมตามไปดูพร้อมกันฮะ
กระจกมองข้างนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นชุดแต่งของ S-Line เหมือนกันนะครับ ผมที่ชอบมากที่สุดก็คือตรงนี้ฮะ ผมขออนุญาตนะเพื่อนๆ นี่ฮะ คุณสังเกตนะฮะ ถ้ารถปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับ
ครับผม
สีเงินเงาๆเนี่ยนะ แต่ถ้าเป็น Black Edition สีดำผมชอบมากนะ ดำเงาเลยนะ นะ
อืม
ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้ทั้งขอบประตูตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ
ครับผม
สวยมากแล้วมันเข้ากับตัวรถได้แบบ โอ้โห ดูสปอร์ตมากเลยอืม
ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ไหนๆก็มาด้านนี้แล้วนะ
ครับผม
สู่อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาหนึ่งก็คือการเปิดปิดประตูแบบดูด
อืม ประตูดูด <laughs> อุ้ย
ใช่ก็จะใช้แรงน้อยหน่อยฮะแม้ว่าตัวรถจะมีรูปร่างที่
อ่า
ใหญ่นิดนึงนะครับ ประตูอาจจะดูหนัก
อ่า
แต่ว่าการเป็นประตูดูดเข้ามามันก็สะดวกสบายสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะ
ครับ เปิดประตูมาเจอนี่ด้วยวะคุณกายเฮ้ย
ใช่ครับถ้าถ้าเป็นทั่วไปเราจะเรียกว่า welcome นะครับ เป็นประตูแบบ welcome ก็จะมีโลโก้ด้านล่างเลย
<laughs> ครับผม เออ นี่ไง
S line นะนะครับเห็นชัดเจนฮะนี่แม้แต่ตอนกลางวันนะฮะ
อ่า นะ ชัดเจน
เราอยู่ตรงนี้
อ่า นี่ประตูดูดเข้าไป เห็นไหม
โอ้โหนะ
ปั๊บ มา
มาดูด้านหลังกันครับ
นี่ ตัวนี้นะครับจะมี
แหลกครับผม
แหลกหลังคามาให้แล้วนะครับ ก็เป็นสีดำอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็มี
ใช่ครับ
มีซันรูฟให้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม
ซึ่งถ้าเป็นรุ่นโฉมก่อน
ไม่มีใช่ไหม
ซันรูฟตัวนี้ไม่มีนะฮะตัวนี้มีมาให้นะครับผม
เหรอไม่มีเหรอโอ้นี่ครับ ลายหลังคาที่ผมบอกว่ามันลาดลงมานะครับ
ครับ
ทำให้รถดูมีความคูเป้ มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
นะครับผม
ในส่วนนี้ครับเพิ่มเติมเข้ามานะฮะก็คือตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าฝาเติมพลังงานได้สองด้าน
อุ้ย อ่าเพิ่มเติมเข้ามา อ่าใช่
ด้านหนึ่งเติมน้ำมันแล้วกันนะด้านนี้นะครับ
เพราะมันเป็น plug-in hybrid
ด้านซ้ายเราสามารถเสียบปลั๊กตรงนี้เข้าไปได้เลยฮะ
นะครับ
แน่นอนนะฮะ
อ่า
คนที่ซื้อ Q แปด นะครับ ที่เป็น ปลั๊กอินไฮบริด ตัวนี้เข้าไปคุณจะได้ฟรีๆเลยก็คือ
อืม เครื่องนี้ฮะ
แท่นชาร์จตัวนี้นะฮะ ก็คือแท่นชาร์จที่เหมือนกับ e-tron เลยนะฮะแต่ว่าเรื่องของกระแสไฟที่เติมเข้าไปเนี่ยจะน้อยกว่าหน่อยด้วยความที่แบตเตอรี่มันตัวเล็กกว่า
ใช่ เหมือนกับ e-tron เพราะว่า แบตเขาเล็กนะแบตเขาเล็กกว่านะครับ
นะครับเดี๋ยวเรื่องของแบตเตอรี่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน
อ่า ครับผม มาที่ด้านหลังก็จะเป็นคาลิเปอร์สีแดงเหมือนเดิมนะครับผมนะ
ครับ
ไล่ลงมาไปที่ด้านหลังกันเลยนะครับผม มากันที่ด้านหลังฮะคุณกายครับ
ครับผม
ของเจ้า Q แปด คันนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่ายังสวยงาม แล้วสปอร์ตดูเท่ดูดุดันจริงๆนะครับ
ใช่
ไฟท้ายครับเด่นๆเลยนะครับ ยังมีคงเป็นของ light bar อยู่ตรงนี้นะครับยังเป็น
ครับผม
light bar เชื่อมต่อกันระหว่างสองฝั่ง
อืม
ด้านล่างเป็น แอล อี ดีตรงนี้เป็นแอล
ทั้งหมดเลย
อี ดี ทั้งหมดนะครับผม
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าดู สวยงามทีเดียวนะครับ
ก็มีในเรื่องของตัวนี้ครับ สัญลักษณ์โลโก้ของความเป็น Audi Q แปดนะฮะ
อืม
แล้วก็มีคำว่า E เพิ่มเข้ามานะเป็น E Quattro นะ
ครับ
ก็คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น Plug-in Hybrid ด้วย
อืม คือ ถ้าเพื่อนๆเห็นสัญลักษณ์อันนี้นะครับวิ่งบนท้องถนนอย่าไปยุ่งเขานะโคตรแรงเลยนะครับผม
ครับผม
<laughs> นะครับผมอ่ะมี
ใช่ฮะ อ่ะในส่วนของด้านบนนะเราก็จะมีตัวข้างหลังเนี่ยเป็นเหมือนหมวกขึ้นมาเนี่ย
ที่ไปปัดน้ำฝน
สปอยเลอร์ข้างหลัง
สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกนะครับ
ไฟเบรกมาด้วยพี่อาร์ตนี่ได้ที่ปัดน้ำฝนมีให้
นะ นะ
นะครับ ชุดแต่งด้านล่างนี่มี layer ต่างๆดู
ครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์
เหมือนจะมีการจัดระเบียบลมเล็กน้อยด้วย
นะฮะ โคตรเท่เลยนะตรงนี้เขาเขาดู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 เน้นดูเป็นมิติดูมี
ใช่ครับ
detail นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นชุดส่วนของ
อืม
Black Edition ที่เข้ามาเสริมให้รถดูดูเท่มากยิ่งขึ้นนะครับผม
ใช่ อุ้ยแล้วท่อมันไปไหนพี่ท่อ
ท่อมันอยู่ข้างล่างเขาซ่อนเอาไว้นะครับใช่ใช่ใช่
ซ่อนไว้หมดเลย อืม
นะอ่ะนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันนี้เป็นไฟฟ้านะครับผมนะอ่านี่เปิดมาขึ้นมา
ก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ฮะ
นะ
เก็บสัมภาระเนี่ย
ใช่
ขนาดใหญ่มากฮะ นอกจากนั้นนะครับ
ผมชอบ
ก็ยังมีนี่กระเป๋า
กระเป๋าที่กระเป๋าที่เขาแถมมาให้นะครับผมอ่านี่เขาล็อกเอาไว้เขาล็อกเอาไว้ใช่ล็อกไว้นี่เขาล็อกไว้ไงเนี่ยเดี๋ยวโดนนี่ครับล็อกเอาไว้นี่ครับเนี่ยล็อกเอาไว้ตรงนี้นะครับก็ตรงเนี้ยรายละเอียดเขาดีนะเพราะอันเนี้ยกันกันเป็นรอย
แน่นอนนะฮะเขาแถม ล็อกไว้ด้วย ครับ
นะครับตัวนี้จะเป็นรอยย่างหน่อยเพราะทำมาให้เลยนะฮะ
อืม
อันนี้ที่ชาร์จที่เขาแถมมาให้นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเห็นปะเห็นปะมันมีเส้นที่เขาล็อกไว้เห็นปะเอาไว้เก็บของมันมัดของได้ดีทีเดียวสำหรับด้านหลังนะครับผม
เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าว่าภายในนั้น
ภายใน
นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่า
บรรยากาศของ Q แปดเอสยู
ครับผม
วี คันใหม่คันนี้นะครับที่เป็น Plug-in Hybrid ครับ
ครับผม ไปครับเราเข้ามาอยู่กันที่ภายในของเจ้า Q แปด คันนี้กันแล้วนะครับก็ดูอลังการงานสร้างมากเลยนะคุณกายฮะดูดูมีความหรูหราผสมกับความสปอร์ตได้อย่างลงตัวมากทีเดียวนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมที่ประตูข้างตรงนี้นะครับแผงประตูด้านข้างตรงนี้ตรงนี้นะครับเป็นวัสดุเป็นวัสดุหนังกลับนะครับเป็นวัสดุหนังกลับสีเทานะครับซึ่งผมน้อยคันนะที่ใช้สีเทาแบบนี้นะครับสวยดีนะครับมันดูทำให้รถดูหรูหรามากตรงนี้เป็นหนังนะครับผมแล้วตรงนี้เป็นลายไม้นะครับสวยงามทีเดียวแล้วก็มี ambient light อยู่ตรงด้านข้างตรงประตูตรงนี้ด้วยนะครับสวยเท่จริงๆเบาะนะครับคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับตรงเบาะสามารถปรับเซตได้สองตำแหน่งนะครับปรับเซตได้สองตำแหน่งจำตำแหน่งได้สองตำแหน่งนะครับผมแล้วก็มีพวกฝาถังน้ำมันกับฝาเปิดวงที่เปิดกระโปรงท้ายอยู่ตรงนี้นะครับผมหน้ากระจกมองข้างก็ออโต้ทั้งสี่บานนะครับผมมาอยู่กันที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ D shape นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของ S line อยู่ตรงนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงตัวชุดแต่ง S line ของเขานะครับผมหน้าจอตรงนี้แสดงผลมาตรวัดตรงนี้ขนาดกี่นิ้วนะคุณกายฮะ
มาแล้วครับ ผมขอส่งเสียงรอยมาเลยนะครับตรงมาตรวัดที่พี่อาร์ตกำลังดูอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า ครับผม อ่า
เราเรียกว่ามาตรวัด Virtual พี่ Virtual Cockpit ครับ
อ่า
ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วครับ
สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับผมนะตรงนี้นะครับเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ไฟตรงนี้ก็เป็นแบบ touch ทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นแบบ touch ทั้งหมดโอ้โคตรเท่เลยนะเพื่อนๆฮะทุกอย่างเป็นแบบ touch ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวแดชบอร์ดตรงนี้นะครับแบบบุนุ่มนะครับผมด้านล่างลงมาก็จะเป็นแบบเป็นวัสดุแบบดำเงาทั้งหมดเรียบเรียบเลยทั้งหมดนะครับเรามาสะดุดตาอยู่ตรงนี้ครับหน้าจอนะครับแสดงผลตรงนี้ขนาดกี่นิ้ว
หน้าจอตรงนี้ครับพี่อาร์ตเอ่อค่อนข้างที่จะให้มาขนาดใหญ่ด้วยกันนะ เขาเรียกว่าระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ Navigator Plus with เอ็ม
ครับผม
เอ็ม ไอ Touch Response นะครับ
ฮะ
เป็นการแสดงผลแบบสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับพี่อาร์ต
โคตรลื่นครับเพื่อนๆนะครับลื่นไหลมากนะครับผมแล้วก็เรียบเนียนไปกับตัวคอนโซลเลยโหเท่มากจริงๆไล่ลงมานะครับเป็นควบคุมระบบแอร์ทั้งหมดนะฮะอยู่ตรงนี้ครับเป็นหน้าจอเหมือนกันขนาดกี่นิ้วครับคุณกาย
ตัวนี้นะครับขนาด แปดจุดหก นิ้วนะครับตัวนี้เขาจะรวมนะครับฟังก์ชันการควบคุมทั้งเรื่องของระบบแอร์นะครับระบบอากาศในรถเนี่ย
อืม ครับ อืม
มาไว้แบบทัชสกรีนอีกหนึ่งหน้าจอครับผม
สุดยอดมากเลยครับไล่ลงมานะครับก็จะเป็นกล้อง Around View Monitor นะครับที่แสดงผลให้เห็นหมดทุกอย่างเลยนะครับตรงนี้นะครับกดดูได้เลยนะครับผมแล้วก็มาที่เกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์อะไรฮะ
ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ Tiptronic ครับผม
อ่า โอ้โคตรเท่เลยฮะตรงนี้รูปทรงนะก็เป็นสไตล์ของ Audi เขาเลยนะครับผมตรงนี้แม่ที่เก็บของแล้วก็มีใส่มีมีไอ้นี่มาให้เราด้วยนะครับนะนะเป็นคาร์แบรนด์ของ Audi เขานะครับผมอ่าที่เก็บของตรงนี้ขนาดใหญ่ทีเดียวใช้ได้นะครับมาที่ตัวเบาะนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเมื่อกี้เราบอกไปแล้วเนาะเป็นตัดเย็บแบบ diamond cut นะครับสีเทาเหมือนกันแล้วมีสัญลักษณ์ของ S-Line นะครับเป็นทรง bucket seat นะครับสำหรับคู่หน้า
ใช่ใช่แล้วครับพี่อาร์ตไม่แค่นั้นเขายังหุ้มหนังครับเป็นหนังหนังแบบวอลคาน่าครับผม
อ่า ครับ ครับ อืมโคตรเท่เลยมามาดูที่ด้านหลังครับการเป็นยังไงบ้างฮะด้านหลัง
ด้านหลังนะฮะยังเป็นจัดวางนะครับห้องโดยสารนะฮะค่อนข้างที่จะกว้างขวางสะดวกสบายมาก
อืม ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องของตำแหน่งเบาะที่นั่งต่างๆนี่ฮะเบาะมีความนุ่มฮะนั่งสบาย
อืม ครับ อ่า ครับผม
แอร์แยกแน่นอนนะไม่ใช่แยกแค่ตรงนี้นะตรงเข่าผมนะ
อ่า ฮะ อ่า
ควบคุมได้ยังมีตรงเสาด้านข้างตรงกลางอีกด้วยนะ
ครับผม นะ
ที่สำคัญนะโอ้โหทัศนวิสัยโปร่งโล่งสะดวกสบายมากเลยครับผม
นั่งสบายเหลือเกินนะฮะ อ่า ครับผมนะทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่ภายในของเจ้า Q8 นะครับเดี๋ยวเราไปดูสมรรถนะกันสำหรับเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเจ้า Q8 คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ วี หก Turbocharger นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยนะนะ
ที่สำคัญนะครับให้พละกำลังเนี่ยมากถึงนะครับ
นะครับผม ครับ
สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้าครับเพราะว่าตัวนี้นอกจากพละกำลังจากเรื่องของเครื่องยนต์แล้วครับยังรวมในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะครับ
อ่า ใช่ถูกต้องนะครับมันเป็น
ทำให้มีอัตราเร่งครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ ห้าจุดสี่ วินาทีเท่านั้นครับผม
ครับผมอ๋อเมื่อกี้ผมลืมบอกไปเครื่องยนต์คันนี้เป็น สามพัน นะ
ครับผม
โอ้โหใหญ่แรงทีเดียวก็มีเทอร์โบเครื่องยนต์อย่างเดียวก็แรงแล้วนะบวกมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปอีกยิ่งแรงหนักเข้าไปใหญ่เลยเนาะ
และเขาก็ยังมีระบบในส่วนของระบบขับเคลื่อนฮะสี่ล้อแบบควอโต้เข้าไปด้วยครับ
นะ โอ้ย โอ้โหสุดยอดมากเลยฮะอืม
เมื่อกี้ที่ผมติดเอาไว้นะครับเรื่องของแบตเตอรี่ครับตัวนี้เขาแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มานะครับขนาด
อืม ครับผม
สิบเจ็ดจุดเก้า ครับกิโลวัตต์นะครับจำนวนแปด
อืม
โมดูล
อืม
ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนแยกแต่ละโมดูลได้ด้วยนะโดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งลูกนะครับ
อืม
ที่สำคัญนะครับสามารถชาร์จไฟด้วยครับด้วยไฟกำลัง เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์เนี่ยเต็มภายในเวลาประมาณ สองชั่วโมงสามสิบ
เฮ้ย
นาทีเท่านั้นครับผม
ชาร์จเร็วซะด้วยเนาะเออแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยด้วยไฟฟ้านะครับอย่างเดียวประมาณ
ใช่ครับผม
สี่สิบ สิบจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ซึ่งผมว่านะถ้าขับในเมืองขนาด สี่สิบ สี่สิบ กิโลก็เพียงพอแล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าขับในเมืองนะถ้าต่างจังหวัดอาจจะไม่พอนะครับ
อืม
แต่ถ้าในเมืองนี่เพียงพออย่างแน่นอนนะครับผม
นี่นะฮะซึ่งจะบอกว่าเป็นรถที่อัปเกรดตัวเองให้มี High Performance มากขึ้น
ครับผม ใช่ อืม
จากขุมพลังไฟฟ้าแล้วกันนะครับ
ใช่ เอางี้ผมสรุปให้คร่าวๆเลยนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยอย่างแรงนะครับแรงระดับแบบ
ครับผม
ที ที เลยนะ
ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็ระบบช่วงล่างเนี่ย โอ้โห เป็นระบบถุงลมนะ เรียกได้ว่าคล้ายๆกับ
อ่ะถ้าให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ
อูรุสอะเทียบเทียบอูรุสเลยอ่ะอืม
อูรุสเบนเดก้าเนี่ยช่วงล่างยังไงคันนี้นะครับเป็นถุงลมแบบสปอร์ต
อ่า ครับ เหมือนกัน
ปรับเซตได้เมื่อกี้บอกว่ากำลังแรงเทอร์โบเหมือนทีทีเป็นการรวมร่างนะฮะ
เหมือนกันเลย ก็ก็คือเครื่องยนต์ของเขาเป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนของของ Porsche นะอ่านะนะลองมาดูนะครับ
ครับผม
เป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ ที่ Audi ทุกสาขานะครับ
ยังไม่หมดฮะเท่านี้ครับยังมีอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันต่อเนาะ
นะ ไปดู Q7 เอ้ยไปข้างบน
ตอนนี้ครับคุณยังอยู่กับรายการ Auto Update นะครับยังเรายังมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมานำเสนอให้ดูในคลิปนี้ครับ
ถูกต้องครับ อ่ะ
ด้านหน้านะครับตรงนี้ของผมก็คือ Audi นะครับ Q เจ็ด นะครับ หกสิบ นะครับ ที เอฟ เอส ไอ นะครับ e Quattro S Line Black Edition นะครับเป็นรถยนต์รุ่นใหม่อีกหนึ่งคันในแบบของ
อืม
Plug-in Hybrid เอส ยู วี ครับผม
ก็คือเจ้า Q เจ็ด คันนี้นะครับผม Audi Q เจ็ด จะใหญ่กว่า Q แปด นะครับผม เพื่อนๆอาจจะงงนะครับ
อืม
แต่ Audi เขาเขาบอกมาแบบนี้ว่าเจ้า Q เจ็ด คันนี้ใหญ่กว่า Q แปด นะครับผมนะแต่ทุกอย่างนี่เหมือนกันหมดนะครับทุกอย่างนี่เหมือนกันหมดทั้งเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะถึง
ใช่
สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้าเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับเครื่องยนต์ สามพัน นะครับเทอร์โบกับระบบไฮบริดที่มีมาให้นะครับผมเหมือนกันทั้งหมด
ถูกต้องแล้วครับพี่อาร์ตด้วยความที่รูปทรงเขาวาง
อืม
character เป็นเอส
ครับผม
ยู วี เหมือนกันนะแต่คันนี้จะเน้นการเดินทางในรูปแบบของครอบครัวมากกว่าแล้วก็ในเรื่องของราคามันจะมีความแตกต่างกันเพราะว่าคันเมื่อกี้ลดไปหนึ่งล้านบาทได้ของเพิ่ม
ครับผม ครับผม อืม อืม
แต่คันนี้ขายที่ สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
นะครับคือของเดิมในปีเจนแรกเนี่ยเขามีของเยอะอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
แต่ในปีนี้เขาเขาเลือกเติมในส่วนที่มันไม่มีเข้าไปอีกเยอะมากนะ
อืม ครับผม
ทำให้ราคาอาจจะดูใกล้เคียงกันไม่ได้แตกต่างกันมากนะฮะ
ได้ ใช่ก็ต่างกันประมาณล้านหนึ่ง
ใช่แต่ส่วนที่คุณได้แน่ๆครับคือระบบความเป็น
อ่าประมาณ
Plug-in Hybrid ที่ใส่เข้ามาเพิ่มเติมใน Q เจ็ด ด้วยเช่นกันครับผม
ถูกต้องครับอันนี้เป็น S-Line เหมือนกันโอ้แต่มันเป็นสีสีสีเงินเงินนะสีเงินเงินพร้อม Black Edition อ่ะนี่จะเห็นเห็นกันได้ชัดเลยคันนี้จะเห็นชัดเลยถ้า Black Edition เป็นอย่างตรงไหนบ้างเห็นหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับผมก็ดูสวยงามทีเดียวแล้วรูปทรงรถดูด้านข้างจะไม่เหมือนกับเจ้า คิวแปด
ครับงั้นคันนี้ผมขอพามาดูที่ด้านข้างนะครับเพราะว่า
ครับผม
character ความต่างเขาอยู่ที่มุมนี้ครับผม
ถูกต้องครับผมนะมา
อย่างที่พี่อาร์ตบอกครับคันนี้นะครับยังเป็น S-Line เช่นกันรอบคันแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
Black Edition ซึ่งคล้ายๆกับคันเมื่อกี้นะครับ
นี่ เห็นเลย นี่
เราดูตามไปพร้อมกันแต่ส่วนที่ต่างกันแน่นอนนะฮะเรื่องของ
อืม
shape ด้านหลังตรงนี้นะครับคันเมื่อกี้จะออกแนว
ถูกต้อง
เอส ยู วี Coupe นะครับแต่คันนี้ก็จะมาในแบบแบบ
ครับผม
นี่เลย เอส ยู วี แท้ๆนะฮะคิวเจ็ดตัวนี้นะครับ
หรูๆเลยนะ เหลี่ยมๆหน่อยนะอืม
ใช่ ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาก็อย่างที่บอกนะคาลิปเปอร์สีแดงในรุ่นท็อปเนี่ยคุณได้ไปเลยนะฮะ ถ้าในรุ่นอื่นก็จะเป็นสีอื่นไปสีเดียวกับตัวรถแต่ก็ว่าไป
ครับผม
แต่ที่แน่คุณจะมีนี่ครับ
อ่า
ด้านนี้เป็นน้ำมัน
ครับฝั่งนู้นเป็นชาร์จไฟ
อีกด้านเรามีปลั๊กเสียบได้แน่นอนนะครับ
ครับผม ก็ ล้อยางขนาดเดียวกันครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับสองแปดห้าสี่สิบนะครับแม็กสวยงามทีเดียวนะครับผม นี่อย่างที่ผมบอกเนี่ย Black Edition เห็นชัดเลยอันนี้เพื่อนๆคงเห็นแล้วนะว่า Black Edition มีตรงไหนบ้างนะครับที่เสริมเข้ามานะตัดกันชัดเจนตัดกันแบบสวยงามเลยเรามาดูที่ภายในกันไหม
ใช่ ใช่ครับ ผมอยากดูแล้วแหละว่าด้านท้ายของเขาเนี่ยจะนั่งสะดวกสบายมากกว่าคันเมื่อกี้หรือเปล่า
ไป ถูกต้อง ถูกต้องครับผม
ครับผม
เรามาอยู่กันที่ภายในครับของเจ้า Q เจ็ด กันนะครับผมก็ดูไม่ค่อยแตกต่างอะไรมากนักนะครับผมนะ
ก็จะเรื่องของการเล่นเฉดสี
อืม
ตัวนี้ก็จะมีความสุขุมนุ่มลึกมากกว่า
ครับ
เน้นไปในทางเรื่องของสีดำซะส่วนใหญ่นะครับ
อืม ครับ
โดยรวมแล้วอย่างที่บอกเขาเน้นไปในกลุ่มของรถครอบครัวนะครับ
อืม
ความรู้สึกนั่งภายในเนี่ยไม่ค่อยได้แตกต่างกันมากนะฮะ
อืม
จะแตกต่างเนี่ยกับสิ่งที่เราเห็นมากกว่า อย่างเช่นเรื่องของเบาะ
ใช่
Diamond Cut เนี่ยมันจะไม่มีในตัวนี้นะครับ
ไม่มี นะครับ
รวมถึงเรื่องของสลูปที่ไม่มีอ่ะหลายๆคนถามว่าตัวนี้สี่ล้านเจ็ดนะฮะ
ครับ
ตัวนั้นห้าล้านเจ็ดมันต่างกันยังไงในเมื่อ
อ้าวก็นั่นแหละ
ทุกอย่างดูแล้วจะเหมือนเหมือนกัน
อืม
รวมทั้งเครื่องยนต์นะ
ก็ก็เรียกได้ว่าเป็น วัสดุตกแต่งภายในแล้วกันนะครับผมที่อย่างที่คุณกายบอกว่า
ครับ
Diamond Cut เบาะ Diamond Cut ไม่มีนะครับ
ครับ
อ่าตัวตัวหนังนะครับก็จะดูแข็งกว่าเนอะนะแล้วก็ตัวส่วนตัวเบาะเนี่ยก็ไม่ไม่ไอตัวนู้นฝั่งฝั่งนู้นจะนั่งสบายกว่ากระชับตัวมากกว่าผมว่านะครับผมแล้วก็ในส่วนของเรื่อง
อืม ครับผม
detail ต่างๆครับพวกลายมุ้งลายไม้อะไรที่เขาใส่เข้ามานะครับคันนี้จะไม่มีนะครับจะหายไปนะครับแต่ส่วน
อืม
ส่วนความกว้างความอะไรเนี้ยมันใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับผมส่วนด้านหลังก็เห็นปะไม่มี diamond cut ก็มีปกติเป็นเบาะปกติอะ
ใช่
ทั่วไป
ตอนนี้ก็อยู่สมมุติคนที่สนใจ Audi จริงๆทั้งตระกูล
อืม
Q
ครับ
ที่เป็น Q เจ็ด และ คิว แปด เนี่ยเอ่อ
Q แปด อืม
คุณมีงบประมาณที่แบบไม่ได้จำกัดอะไร
ใช่
นะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะชอบรูปทรงแบบ
อืม
เอส ยู วี แท้ๆนะ อย่าง Q เจ็ด
อืม
นะฮะ หรือว่า
อืมแบบสปอร์ตอืม
ชอบแบบรูปทรงแบบ สปอร์ตคูเป้ของ
ครับ
Q แปด แต่ว่าก็จะมีของที่เป็น interior ภายในเพิ่มเติมเข้ามา
ผมผมคาดว่านะอันนี้เราไม่ได้ลองให้เพื่อนๆดูผมคาดว่าตัวช่วยเพื่อความปลอดภัยอาจจะมีเยอะกว่า
ครับ
ด้วยนะครับใน Q แปด นะครับผมอ่า
ใช่ครับเดี๋ยวไปดูพื้นที่เก็บของด้านหลังนะ
อ่า
ว่าเจ้าคันนี้จะแตกต่างกับเจ้า
ไป
Q แปด หรือเปล่านะครับ
ก็มาดูที่ด้านหลังนะครับผมจะเห็นได้ว่าตัวกระจก ไม่ได้ลาดเหมือนเจ้า Q แปด นะครับจะเป็นแนวลงมาตั้ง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 กว่าเจ้า Q แปด ยังมีให้เหมือนเดิมพร้อมไฟเบรกหนึ่งที่สามไฟไม่ได้มี light bar เหมือนเจ้า Q แปด เขานะครับผม มาเปิดดูด้านใน อ๋อ อาจารย์ว่าพอกันไหมอาจารย์
อืม มันดูแตกต่างนะครับ การจัดวางเนื่องจากคันเมื่อกี้ดูดูเป็นหลุม
อืม เนอะ
แต่คันนี้มันดูยาวกว่าพี่อาร์ตดูความยาวของที่เก็บสัมภาระนะฮะดูยาวกว่ามาก
เนอะ อืม ครับ อ๋อเหรออืม
นะครับ เห็นไหม
เออเออเออใช่ใช่
บอกว่าอรรถประโยชน์จริงๆนะฮะของ เอส ยู วี นะนอกจากเรื่องของความที่นั่งสบาย
ครับ อืม
แล้วก็ตัวรถมีความสูงจากพื้นถนนพอสมควรทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยขับสบายมากขึ้นและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ก็คือเรื่องของที่เก็บสัมภาระนี่คือสำคัญมาก
ครับ ครับ อืมถูกต้อง
เพราะว่าในยุคนี้นะในช่วงสถานการณ์แบบนี้
ใหญ่มาก
คนนิยมที่จะเดินทางท่องเที่ยวในประเทศนะ
ใช่
รถยนต์ เอส ยู วี แบบนี้นะฮะก็เลยได้รับความนิยม
อืม
โดยเฉพาะที่เป็นเรื่องของไฮบริดแล้วก็ Plug-in Hybrid แบบคันนี้ด้วยนะก็จะมาช่วยเสริมในเรื่องของความประหยัด
ใช่ครับผม อืม
แล้วก็สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับผม
ครับผม และนี่ครับคือทั้งหมดของเจ้า Audi Q7 และ Q8 นะครับผมที่เราพามาอัปเดตนะครับรถใหม่กันในวันนี้ต้องบอกว่านะครับ เจ้า Audi ทั้ง Q7 และ Q8 เนี่ยมี performance นะครับมีสมรรถนะที่เรียกได้ว่าทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับเรียกได้ว่าแรงเหนือคู่แข่งที่เป็นรถยนต์นำเข้าแบบสไตล์ เอส ยู วี แบบจากยุโรปเลยนะครับผม
ที่สำคัญก็เรื่องของราคาการวางราคาเนี่ยก็ทำให้ใกล้เคียงกับตลาดรถที่เป็น
อืม ครับ ใช่
ซี เค ดี ด้วย
ถูกต้อง
นะครับ ทั้งที่เขาเป็นรถที่นำเข้า ซี บี ยู เข้ามา
ถูกต้องครับผม
อืม
กับราคานะครับทั้งสองรุ่นทั้ง Q7 และ Q8 อยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆ
ทีนี้หลายๆคนสงสัยเรื่องของการรับประกัน
อืม อ่ะ
นะครับเขารับประกันเรื่องของแบตเตอรี่นะครับนานถึงแปดปีครับหรือว่า
ครับ โอ้โห
หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรครับพี่อาร์ต
โอ้โหรับประกันดีเยี่ยมเลยนะ
ใช่ครับอ่า
ตอนนี้นะฮะก็พอหอมปากหอมคอนะครับจากเจ้าสองคันนี้นะครับทั้ง Audi Q7 และ Q8 นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆก่อนซื้อรถมาลองขับกันซะก่อนนะครับว่าคุณถูกใจรถสไตล์แบบไหนมากกว่ากันนะครับอ่า
ก็มาเจอกันได้นะครับใครสนใจอยู่ที่
อืมงั้นนี่อืม
Audi นะประเทศไทยตรงนี้นะครับ
Audi อืมอืม
เรียบทางด่วนนะครับ
ครับผม
ตรงนี้นะครับ
ครับผม
เราเรียกว่าเลียบทางด่วนรามอินทราประดิษฐ์มนุนธรรม
ครับผม ครับผม
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็อีกไม่กี่วันแล้วจะเข้าสู่เดือนหน้าแล้ว
อืม
มีนาคมพบกันได้นะครับกับ Audi ทั้งสองรุ่นเนี่ยที่งานบางกอก
อืม
International Motor Show ด้วยครับผม
ครับผมอ่ะเราไปพบกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Auto Update ในช่อง Grand Prix Online ด้วยนะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วในสัปดาห์หน้าเราจะมีรถยนต์อะไรมาอัปเดตกับเพื่อนๆอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ